อยากมี 6Pack แต่ขี้เกียจลุกไปออกกำลังกาย งั้นก็ออกอยู่กับที่นี่แหละ อย่างน้อยมันก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย จะมีท่าอะไรบ้าง ไปดู 1. Crunch ท่านี้คุณนอนอยู่กับที่เลย ชันเข่าขึ้นมา จังหวะขึ้นเกร็งท้อง เอามือลูบตามหน้าขาขึ้นเหมือนในวิดีโอเลย ท่านี้จะได้หน้าท้องส่วนบนนะครับ ถ้าคิดว่าง่ายไปก็หาอะไรมาถือถ่วงน้ำหนักได้ 2. Leg raise เราได้ท้องส่วนบนไปแล้ว มาต่อที่ส่วนล่างกัน คุณยังนอนอยู่เหมือนเดิมนะ ยังไม่ต้องลุกไปไหนโน้มตัวด้านบนขึ้นเล็กน้อย เพื่อให้หลังล่างเนี่ยราบกับพื้น เอามือมารองใต้สะโพกนะครับ เพื่อกันปวดหลังล่าง จากนั้นเกร็งท้องและยกขาขึ้นเหมือนในวิดีโอเลย ถ้าหนักไปตอนละวาดขาขึ้น สามารถงอเข่าได้ครับ 3. Glute bridge พักท้องสักครู่แล้วมาที่ก้นกัน นอนชันเข่าอยู่เหมือนเดิม เท้าห่างกับก้นประมาณ 1 ฝ่ามือ แล้วเกร็งสะโพกยกตัวขึ้นให้เป็นเส้นตรง จังหวะขึ้นสุดเกร็งค้างไว้แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วค่อยๆผ่อนลง จังหวะขึ้นลงเกร็งก้นให้ได้มากที่สุดนะ ใครคิดว่าเบาไปก็ทำทีละข้างได้เลย 4. Russian twist มาเก็บท้องข้างกันอีกสักหน่อยครับ ทีนี้นั่งขึ้นมาชันเข่าเล็กน้อยจะเอาเท้าวางกับพื้นหรือจะเอาลอยก็ได้ เอามือมาประสานกันด้านหน้า แล้วบิดลำตัวไปด้านข้าง ซ้ายขวา อย่าไปแค่มือนะครับ ให้ไปทั้งลำตัว เกร็งท้องตลอด ตอนบิดให้รู้สึกว่าท้องด้านข้างทำงานด้วย ใครคิดว่าเบาไปก็หาน้ำหนักมาถ่วงได้ และสุดท้ายผมขอนำเสนอ Bicycle Crunch นอนราบกับพื้นโน้มตัวด้านบนขึ้นมาเล็กน้อย พยายามให้หลังล่างราบกับพื้นตลอด เอามือไว้ที่ท้ายทอยนะครับ ยกเข่ามาแตะกระศอกฝั่งตรงข้าม สลับไปทีละข้าง พยายามโฟกัสที่ท้อง บิดเยอะๆ ให้ท้องทำงานทุกส่วน ถ้าใครคิดว่าหนักไปก็วางเท้ากับพื้นได้ แล้วทำเหมือนในวิดีโอเลย ทุกท่าทำ30 วิ พัก 30 วิ เราจะทำทั้งหมด 3 เซต จะใช้เวลาทั้งหมด 15 นาที และผมบอกเลยนะว่าถ้าคุณทำก้าวเล็ก ๆ นี้ได้คราวหน้าคุณก็อาจจะไม่ขี้เกียจและลุกไปออกกำลังกายจริงจังก็เป็นได้ สู้ๆนะครับ